ช่วงนี้มาติดตามรายงานพิเศษกันค่ะ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดจังหวัดพัทลุง เตรียมปรับปรุงระบบการส่งน้ำและเพิ่มพื้นที่การระบายน้ำให้สอดรับกับโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เป็นแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำช่วงฤดูแล้ง และปัญหาน้ำท่วมขังช่วงฤดูฝน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
น้ำเป็นตัวหลักนะการทำเกษตรถ้าไม่มีน้ำเราอยู่ไม่ได้เหมือนทั้ง พ่อหลวงของเราที่บอกว่า แต่ถ้ามีน้ำไม่มีไฟฟ้าเราอยู่ได้เนี่ยของลุงใจ เข้าทางพอดีเลย
ลุงใจเกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลฝาละมี อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ได้สะท้อนความคิดที่มองว่าน้ำคือส่วนที่สำคัญของการทำภาคการเกษตร ลุงใจได้วางแผนทำเกษตรแบบผสมผสานบนเนื้อที่ 12 ไร่ ทั้งสวนยางพารา ปลูกพืชผสมผสาน และการขุดสระน้ำเพื่อเก็บกักน้ำและเลี้ยงปลา ลุงใจบอกว่าหากไม่มีน้ำก็ทำการเกษตรไม่ได้ แต่ที่ผ่านมาสวนของลุงใจแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมานานหลายปีแล้ว นับตั้งแต่มีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดของกรมชลประทาน
ปลูกพืชผสมผสาน หลายอย่าง มีกระท้อนลองกองเหาะทุเรียนนะรวมหลายๆอย่าง รักษาให้มันเจริญเติบโตดูแลมันจะไม่เหมือนกันงั้นให้ปุ๋ยให้น้ำ เอาน้ำชลประทานมาก็ได้เก็บไว้ในสระน้ำเนี้ยเรารองรับไปแล้วถ้าเราไม่มีน้ำ มาช่วยเติม ให้เราจะใช้ไม่พอช่วงเล้งมันจะขาดไปเลยนะครับเพราะว่าตอนเล้งมันเล้งจัดเลยนะ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดกรมชลประทาน ซึ่งหัวงานและระบบการส่งน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง และนับตั้งแต่การก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2514 จนถึงปัจจุบัน นับเป็นเวลา 50 กว่าปีแล้ว ที่ระบบการส่งน้ำได้ใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง สภาพอาจชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ดังนั้นกรมชลประทานจึงดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมองค์ประกอบโครงการให้ใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์สอดรับกับแหล่งน้ำต้นทุนจากโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่สามารถจุน้ำได้ถึง 30 ล้านลูกบาศก์เมตร กระจายน้ำเข้าสู่ระบบส่งน้ำในพื้นที่จำนวน 8 สาย ครอบคลุม 5 อำเภอในจังหวัดพัทลุง ได้แก่อำเภอเขาชัยสน อำเภอบางแก้ว อำเภอตะโหมด อำเภอป่าบอน และอำเภอปากพยูน โดยปี 2561 กรมชลประทานได้ดำเนินการศึกษาระบบของโครงการ และการใช้ประโยชน์ของโครงการในพื้นที่ใหม่ทั้งหมด ทั้งการปรับปรุงระบบส่งน้ำ และการปรับปรุงระบบระบายน้ำ
สภาพการใช้พื้นที่ เปลี่ยนแปลงไป จากเดิมที่เป็นนาข้าวเกือบแสนไร่ เหลือนาข้าวเนี่ยประมาณ 5-6 พันไร่ ดังนั้นระบบส่งน้ำที่มีอยู่เดิมสร้างมาใช้งานจนถึงปัจจุบันเนี่ย50 กว่าปี ทางกรมชลประทานก็เห็นว่า มันควรจะมีการปรับปรุงโครงการเพื่อให้สอดรับกับการที่เราได้มีแหล่งน้ำต้นทุน คืออ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย ก็เลย ได้ทำการศึกษา ระบบทั้งหมดของโครงการใหม่ ศึกษาการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ใหม่ ว่าจะให้สอดรับสอดคล้องกับการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ยังไง
ทั้งนี้คาดว่าในปี 2566 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียด จะได้รับงบประมาณ และเริ่มดำเนินการปรับปรุงระบบส่งน้ำและการกระจายน้ำ ซึ่งหากการปรับปรุงครั้งนี้แล้วเสร็จ ประชาชนจะสามารถใช้น้ำได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น ลดปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง นอกจากนี้ยังช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังช่วงฤดูฝน ด้วยระบบระบายน้ำที่มีความคล่องตัว รวมถึงการดึงกลุ่มผู้ใช้น้ำเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ
พอ เราได้รับ คูส่งน้ำตัวนี้ขึ้นมาใหม่ ทำให้การระบายน้ำมันคล่องตัวขึ้น สวนยางก็สามารถระบายน้ำไม่ให้ขังได้ ชาวบ้านที่ทำนาก็สามารถ ดึงน้ำเข้าไปทำนาได้พอเราใช้น้ำ เสร็จก็สามารถถ่ายลงคูน้ำตัวนี้ได้ความคล่องตัวประโยชน์ของชาวบ้าน ผมถือว่าตรงนี้มันดีมาก
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดกรมชลประทาน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการปรับปรุงโครงการ เพื่อให้โครงการสามารถส่งน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการน้ำ ส่งเสริมการบริหารจัดการน้ำอย่างมีส่วนร่วม และเป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ทั้งเรื่องการอุปโภค บริโภค และภาคการเกษตร สุริยานกแก้วถ่ายภาพ ฟาริดารอดกุบ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดพัทลุง